พี่บาดาซ่าเราจะห้ามดีไหม
อ่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ปล่อยผมไปเถอะ
นายเห็นนั่นมะ
เห็นอะไรเหรอ
โดนหิ้วไปแล้ว
นู่นน่ะ
อย่าบอกนะว่า
อืมปัญหาครอบครัวนะ
อ๋ออืม
ปัญหาครอบครัวเราอย่าไปยุ่งเลย
พี่บาดาซ่าไม่ห้ามพี่อดัมหน่อย
เออ ปล่อยเขาไปดีกว่า
เฮ้ยอ๋อ
โอ้
โอ้ ลงน้ำแล้ว อืม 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 เราควรอืม
เราไปดูเขาดีไหม
แค่ดูใช่ไหมครับ
อือฮึ ก็มันเป็นปัญหาครอบครัวแหละนะแต่ว่า ก็ ดูได้ปะวิ่ง
ก็ อ๋อดูได้
มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ฉันก็ไม่เห็นนะคะ ฉันน่ะก็ตาฝาด
อุ้ย
โอ้
โอ้ย
ไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็นเราไม่มีใครเห็นเราเมื่อกี้เขา
ทีโทษที
เขาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ต่อย เมื่อกี้เขาต่อยอากาศเมื่อกี้เขาต่อยอากาศ ใช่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 
เปล่าโทษที ไม่ตั้งใจ
ไม่มีใครเห็นโอมโอม
มันทำอะไรเนี่ย
มือลื่น
เราเนียน ชุดเราเนียนชุดเราเนียน
คิดว่าเขาเห็นเราปะ
ไม่เห็นชุดเราเนียนมาก
ไม่เห็นนะ
ใช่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 
เอ๊ะว่าแต่ก้อนหินก้อนนี้ก็สวยดีนะคะ
ผมขอฉี่นะคุณขอฉี่ก่อนนะ
ก้อนหิน ก้อนหินก้อนหิน
ได้ค่ะเอ๊ะ คุณ มันที่สาธารณะนะคะมันน่าจะไม่ดีน่ะ
อ๋อที่สาธารณะเหรอ
ใช่ค่ะ
การหายใจดิ
ไหนๆเราก็อยู่กันสองคนตรงนี้แล้วนะคุณเอเวอลิน
ทำไมเหรอคะ
คุณคิดว่า
อุ้ยคุณฉันเหมือนเห็นงูน่ะ
ก้อนไหนน่ะ
ตรงนั้นนะคะ ฉันเห็นงูน่ะ
การหายใจ
ไม่นะคุณคิดไปเอง
ฉันเห็นคิดเองเหรอคะ
ใช่ผมเห็นแต่ก้อนหินนะที่นี่นะ
ใช่ใช่คิดเองคิดเองคิดเอง
อ๋อ เหมือนจะเห็นงูมันเข้าไปในก้อนหินนะคะ
อุ้ยไม่ใช่ไม่มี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 งูไม่มีงู
โอ้ยปล่อยมันเถอะ งูมันพูดภาษามนุษย์ไม่ได้นะ
อาจ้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 า
เอองั้นก็ปล่อยมันไปนะคะ
ใช่ใช่
จ้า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 
เนี่ยฟังยังไงก็เป็นงูชัดๆอะ
อืมเป็นงูพันธุ์แปลกนะคะเหมือนฉันไม่เคยได้ยินเสียงงูชนิดนี้มาก่อนเลยนะ
จ้าจ้าจ้า
เป็นงูหางกระดิ่งนะมันจะมีเสียงเฉพาะของมันคุณลองฟังดูดีๆสิ
อ๋อ
จ้า
เห็นไหม ว่าไปก่อนดีกว่า
เอ๊ะ ดูแปลก
เพราะว่ามันน่าจะไม่ใช่งู
เราเนียนแล้วเรารอดแล้ว
ใช่เรารอดแล้วเรารอดแล้ว โอ้ย เกือบแล้ว
<chuckles>
งู
โอ้ยดีนะเขาไม่เห็นเราอ่ะ
ใช่ใช่ดีแล้วดีนะ
จริงดีนะเราเป็นแค่งู
ใช่ใช่งูเกือบโดนยิงแล้วไงล่ะ
จริง <chuckles>